เป็นเขาเรียกเป็นสูตรแรกเลยนะคะซึ่งเรา
นี่จะขอสัมภาษณ์แอดตูหลูเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จะแจกชิมวันนี้นะคะ
ว่าไปจังไหนมาจัง
สวัสดีคร
ที่อำเภอเพ็ญั
ไหนกับสาว
บ
นะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะถือว่า
น้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าแต่ก่อนก็เป็น เอฟ ซีเจอกันบ่อยๆ
ใช่ครับ
หน้าหน้าห้าน
ใช่ครับ
<laughs> ม่วนหน้าห้านพ้อกันดูๆเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดจ้ะไปจังไดมาจังไดคือได้มาเป็นแอดมิน
อ่า มาเป็นแอดมิน ก็คือบอสทาบทามครับผม ทาบทามหลังจากจัดงานที่สมุทรปราการ ที่ตลาดนัดเรือบิน แล้วก็ตลาดนัดโชคอำนวยครับ
จ้า
ใช่ครับ เหมือนว่าบอสเขา อ่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า อ่า ล็อก ล็อกเป้าไว้ <chuckles>
จ้า
เพราะว่าผม อย่างที่บอกว่าผมเป็น เขาเรียกว่ามีตัวตนในที่ลับ เราเป็น
จ้า
เขาเรียกว่าเป็นด่านหน้า อ่า พวก ฟ อ่า สายฟะ อ่า สายฟัน สายฟาดใน Social
<chuckles> แต่ก่อน
คนไหน ใช่ คนไหนที่
โอ้
อ่า มาแซะลูกสาว มาบุลลีลูกสาว หรือมาแซะองค์กรเนี่ยครับ
มาป่วน
อ่า พวกผมก็จะเป็นด่านหน้า
จ้า
ครับผม
เอาไปเอามาได้ได้ได้มาได้มาอยู่สมใจได้มา
ใช่ ไม่ มาอยู่จริง
ตามได้มา
ๆ ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ครับ แต่ว่าตอนแรกก็ตัด ตัดสินใจอยู่ แต่ว่าตัดสินใจไม่นานครับ
จ้า
ตัดสินใจไม่นาน เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ อ่า เรื่องงานเรื่องอะไรมัน ของ ของผมมันก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร มีแบบ อ่า งานมันก็น้อยลง ดร็อปลง อะไรอย่างเงี้ยครับผม
จ้า จ้า
แล้วเราเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าในการเดินทางอยู่แล้ว
จ้า
ก็เลยได้ตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วเราก็ได้เหมือนมาดูแลลูกสาว อย่างเงี้ย
เนาะได้ม่วน
ใช่ครับผม เจตนาเราก็มาดูแลลูกสาว
ได้ได้สนุกด้วย
ใช่ครับผม
จ้า
ใช่ เรามาเป็นแอดมินเนี่ย แต่ว่าเราก็มาดูแลลูกสาวเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้แบบ อ่า อยู่ใกล้ชิดอะไรขนาดนั้น เราจะดูแบบห่าง
ค่ะ
ๆ ใช่ครับผม ว่าลูกสาวมีปัญหาอะไร เราถึงจะค่อยเข้าไป
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ
อ่าใช่ครับเราช่วยประคับประคองลูกสาวเงี้ยครับ
ค่ะ แอดตูหลูเป็นเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคน จริง ๆ แล้วพื้นเพเป็นคน อ่า สอง จังหวัด เชียงราย อุบลครับผมแม่เป็นคนเชียงราย
อ๋อ
พ่อเป็นคนจังหวัดอุบล แต่ว่าผมอยู่กรุงเทพโดยกำเนิด
อ๋อ
ก็คือ อ่า พ่อกับแม่ก็มา เขาเรียกว่ามาทำงาน
ค่ะ
อ่า มาทำงานที่กรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยโต
จ้ะ
โตที่กรุงเทพ เกิดที่กรุงเทพ โตที่กรุงเทพครับ
อืมชอบชอบหมอลำมามาชอบหมอลำมา
หมอลำ ชอบ อืม
ชอบหมอลำอยู่แล้วหรือว่ามาเพราะอีหล่า
อยู่แล้วครับ ชอบอยู่แล้ว ชอบมานานแล้วครับ
อ๋อ
แล้วติดตามวงสาวน้อยมาก่อนที่ลูกสาวจะมา ติดตามมาตั้งแต่สมัยพ่อยุทธเป็นพระเอกท้าวก่ำกาดำ
โอ้เหมือนกันเหมือนกันเลย
เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นพ่อ พ่อเป็นคนที่ชอบหมอลำมาก พ่อจะซื้อแผ่นซีดี เทปวิดีโอ แต่พวกลำซิ่งลำเรื่องเนี่ยครับผม
เออ
เก็บไว้แล้วเราก็ดูกับพ่อ ดูกับพ่อแล้วว่าเราก็ดูว่าอันไหน
จ้ะ
วงไหนว่าเล่นเป็นยังไง แล้วผมมาถูก อ่า ถูกจริต เขาเรียกว่าถูกทำนองลำเพลิน ตอนนั้นก่อนที่จะมาชมสาวน้อยจะติด อ่า บัวริมบึงก่อน
จ้ะ
อ่า ช่วงนั้นเงาะป่า
ลำลำเพิ่นมันจะจะเตยม่วนจะห่าวเนาะ
อาใช่ครับมันจะเต้ยใช่ครับผมมันจะห้าว
มันจะห่าว มันจะ
ใช่
สะเดิดดี <laughs>
ใช่ครับผม แล้วพอมาเจอพ่อยุทธเนี่ยนะ แล้วฟังดนตรีด้วยมันก็เลยชอบและติดตาม
อ๋อ
ใช่ ติดตามจากนั้นมา แต่ว่าก็ อ่า หยุดไปพักหนึ่ง แล้วก็มาติดตามอีกที
จ้ะ
ก็คือติดตามสมัยบอสโจครับผม บอสโจ ก่อนที่เจ้าพ่อแหลมจะเข้า มาติดตามบอสโจ ก็คือไปเห็น
ใช่ใช่
บอสโจ ผมก็เลยบอกติดตาม เอ๊ะ ทำไมผู้ชายคนนี้ ทำไมเขาเป็นอะไร ทำไมเขาทำคอนเทนต์ได้แบบ
เหมือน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 แฟนเหมือนแฟนแอดเลย
แปลกแปลกดี อาใช่ครับผม แล้วก็ไปสืบประวัติมา อ้าว เป็นเจ้าของหมอ วงหมอลำ ผมว่าเป็นเจ้าของวงหมอลำ แต่ทำไมเขาติดดินขนาดนี้ ไม่ถือตัว
อืมใช่ใช่
เข้ากับคนง่าย แล้วก็ที่ใช่
แล้วก็ฉลาด
แล้วก็คอนเทนต์ที่ผมติดใจ ก็คือแกจะชอบปลอมตัวเป็นคนขายมะม่วง ขายถั่ว ขายลูกโป่ง
<laughs>
แล้วก็ไปเดินหยอกผู้เฒ่าตาม
จ้ะ
อ่า ตามหน้าเวทีเนี่ยนะครับผม
แฟนแฟนตัวจริงอีหลีพี่น้อง
เนี่ยก็เลยแบบชอบเลยก็เลยแบบติดตา
เหมือนแฟนพี่เลยจะชอบบอสโจแกจะประทับใจ
ใช่ ใช่ครับผม
แกจะบอกว่าบอสโจเก่งฉลาด
เก่งใช่ฉลาด ใช่ครับผม
แล้วก็แกจะเป็นคนติดดินเป็นคน
ใช่ๆ แล้วก็เอาง่ายๆว่าที่ผมดูมานี่
จะประทับใจ
อ่า เขาเรียกว่าเจ้าของหมอลำ หรือเจ้าของคณะ อ่า หรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ที่แบบว่าไม่ถือเนื้อไม่ถือตัว แล้ว เอฟ ซี เข้าถึงได้ง่าย
ใช่ใช่
เนี่ยแหละครับผม ก็เลยแบบประทับใจมาก
ใช่เนาะคล้ายๆกันเอาไปเอามาแล้วตอนนี้ยิ่งยิ่งมาหลงอีหล่า <laughs> ยิ่งมามีลูกสาวยิ่งเนาะ
ใช่ อา ยิ่ง ใช่ครับผมยิ่ง ใช่ ใช่ครับผม เพราะว่าบ
มันมันเหมือนความรู้สึก
ใช่ ผม ผมอะจะ เขาเรียกว่าจะเป็นกลุ่มคอมเมนต์แรก ๆ เลยตอน อ่า ที่ลูกสาวเข้ามาสมัครใหม่ ๆ แล้วจังหวะนั้นที่ใช่
ก็มามาฟาดมาป้องกัน
อ่า ไม่ ไม่ ไม่ป้องกัน
<laughs>
ก็คือ อ่า พอลูกสาวมาสมัครปุ๊บ แล้วบอสโจจะขอความคิดเห็น
จ้า
ว่าสมควรรับน้องไหม ผมจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี กลุ่มแรก ๆ ที่จะเข้าไปคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่รับ อ่า เด็กคนนี้ถือว่าพลาด
<laughs>
นั่นนะครับผม
จ้าตั้งแรกๆที่อีหล่ามาสมัครเนาะ
อ่าผมก็จะเป็นอ่าหนึ่งในนั้นใช่เพราะว่า ใช่ครับ เพราะว่าง่าย ๆ ว่าที่ผม อ่า ติดตามลูกสาว แล้วก็รักลูกสาวนี่คือรอยยิ้มแรก
จ้า
ที่น้องยิ้ม ยิ้มแล้วแบบว่ายิ้ม คือยิ้มจริงใจมาก
แล้วไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเวลาเราดูอุ๋งอิ๋งแล้วมันมันอธิบายไม่ถูก
ยิ้มไม่เสแสร้งใช่ครับผม ใช่ครับ รอยยิ้มนี่ทำให้แบบมีความสุขจริง
อืม
ๆ ครับ รอยยิ้มน้องเนี่ยครับ
แล้วก็เสน่ห์ของอีหล่าก็คือความเป็นบ้านๆเป็นเด็กน้อยบ้านๆเป็น
ใช่ บ้านๆใช่ครับ ใช่
ติดดิน
ใช่ครับ เนี่ยแหละครับผม
เป็น
ดูเนี่ยครับ
จ้า
ความน่ารักของน้องอะครับ
ค่ะตกลงพอพอได้มาสัมผัสได้มาคลุกคลีได้มาเป็นแอดมินแล้วรู้สึกยังไง
ครับ
ชิมได้
ก็
เอาขอต่ออีกนิดนึง
นะคะขนมหวานจ้า แจกฟรีนะคะ
เอ่อถามว่า
หยิบเลยค่ะเดินเข้ามาหยิบได้เลยนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยนะคะ
เข้ามาแล้วก็ มีความสุขครับมีความสุข ถึงว่าเขาบอกว่าอยู่วงหมอลำจะลำบากแต่ว่าเรื่องลำบากมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผม
วันนี้บูธกะทิอร่อยดีนะคะนำขนมหวานนะคะมาแจกให้สำหรับพ่อแม่
ของ
เพราะ
พี่น้อง
ผมเป็น
เพราะเรามาด้วย
อำเภอ
คนติดตาม
ใจ
เพ็ญ
ใช่
เราทำด้วยใจเนาะ
จังหวัดอุดรธานีค่ะซิมเบิงไดเดอร์
สไตล์ผมก็คือ แอดเวนเชอร์ค่ำไหน
<laughs>
จ้ากะทิอร่อยดีค่ะมื้อนี้มามือ
นอนนั่นนอนกลางดินกินกลางทราย
จ้า
มันก็เลยอยู่ได้ครับผม
เดียวเนาะ เนาะใครที่จะมาดูหมอรำสาวน้อยเพชร
ก็เลยก็เลยถูกทางเลยทีนี้
ถูกทางใช่ครับผม
บ้านแพงนะคะวันนี้ค่ะก่อนที่จะไปสนุกสนานนะคะมาที่บูธกะทิอร่อยดีก่อนได้ค่ะวันนี้เรานำเขาเรียกว่านำกิจกรรมดีๆรวมไปถึงเมนูสุดพิเศษนะคะมาแจกให้คุณ
แต่มันก็จะมีเรื่อง ปัญหาสุขภาพเข้ามานิดหนึ่ง บวกกับว่าเราอายุก็ อ่าง่าย ๆว่าเลขสี่แล้วสี่กลาง ๆด้วย
โอ้ย
ลูกค้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องค่ะได้
สี่เก้าสี่เก้าแอด
ใช่
ชิมเมนู
สี่เก้า
ครับผม
ขนมไทยนะคะสาคูมรกตจากกะทิ
เนี่ยครับผมก็มันก็เลยแบบ
คงจะไล่ๆ
อร่อยดี
นี่ได้
กันเนาะน่าจะเป็นน้องน้องพี่อยู่
นะคะเดินเข้ามาชิมได้หรือใครอยากจะได้
อ่าผมสี่สิบหก ปีครับ
เอออันนี้สี่เก้า
นะคะเสื้อนะ
ครับผม
สี่เก้าปีนี้
คะของน้องหญิงค่ะอยู่ทางขวามือสุดนู่นเลยค่ะ
เนี่ยครับมันก็จะมีเรื่องสุขภาพนิด ๆหน่อยๆครับผม
ตรงบูธ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ติดกับเอ็ม ร้อย ห้าสิบนะคะ
จ้ะ
ก็พร้อมลุยงานได้เต็มที่นะครับผม
มีเสื้อนะคะขายอยู่นะคะทุกไซส์เลยนะคะสามารถไป
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับผม
อุดหนุนได้นะคะราคา
ทำงานอย่างมีความสุข
ใช่ครับผม
ก็สอบถาม
พี่ยังอยากมาแบบนี้เลยเด้อ
ทีมงานได้เลย
อา
ถ้าไม่ติดว่าเรามีงานมี
นะคะเนาะใครที่อาจจะเคยดู
อา
มี
น้องอยู่ทางโซเชียลต่างๆนะคะวันนี้
มีธุรกิจมีอะไรที่ต้อง ต้องดูแล
ครับ
ถือว่าคุณโชคดีมากนะคะ
เรามีลูก ๆที่เราต้อง
ที่ได้มาเจอ
ลูกก็เรียน
ครับผม
ศิลปินนะคะ
อยู่ก็อะไรอยู่น่ะ
ใช่ผมก็ไม่ไม่ค่อยมีพันธะอะไรก็เลยถึงมาได้ครับ
เด็กสาวมหัศจรรย์นะคะน้องอุ๋งอิงนะคะที่เรียกได้ว่านะ
เออเนาะ ได้ได้มาแบบ
ครับผม
ตอนนี้เป็น
นั่นเนาะ ได้มาแบบจุใจเลย
ศิลปินหญิงเนาะเป็นน้องสาวที่โด่งดังมากๆ
ใช่ครับผม
วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องจริงๆเนาะที่มา
เพราะว่ายามวันก็นอนเด้อยามมื้อเช้ายามมื้อคืนก็ซื่นเนาะ
ใช่
อยู่
มันก็เป็นความ
ครับ
กับบูธกะทิอร่อยดี
สุขอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เรียกได้ว่าเกือบทุกวันเลยนะคะทำให้คุณลูกค้าเนี่ย
คือกันจ้ะ บ่บ่ค่อยนอนกลางคืน มื้อใดบ่มีหม้องไปนี่สิเป็น
เขาเรียกว่าคึกคืนด้วยนะ
ครับ
จะเป็นหงุดหงิดจะเป็น
คุณลูกค้าก็จะได้เห็นแบบน้องมาอยู่ตรงนี้
เพราะเราชิน
ครับผม
แล้วก็อีกเพลงอีกสักแป๊บอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะก็จะ
ชินแล้วไงอยากไปดูหมอลำ ถ้าช่วงไหนไม่มีงานไม่มีอันนั้นเราก็อยากไป
ขึ้นไปร้องเพลงแล้วนะคะก็จะเป็นอีกเขาเรียกว่าอีก
ครับ
แล้วก็อยากถามอีกอันหนึ่ง
สไตล์หนึ่งเลยนะเนาะต้องบอกว่าอยู่ด้านล่างก็จะน่ารักใสๆเนาะแม่เนาะอยู่ด้านบนก็จะเป็นแบบอีก
มาเฮ็ดงานนี่มี มีปัญหามีหยังที่เฮ็ดให้เราท้อใจบ่
feel หนึ่งเลยโอ้
มีปัญหา
มี
โหเรียก
มี
ปัญหา
ว่าความสามารถมากจริง
อะไรที่ที่ทำให้เราท้อ
ๆนะคะวันนี้ใครที่สนใจอยากจะมาชิมขนม
แล้ว
ท้อใจ
อยาก
หวานนะคะก็สามารถแวะเข้ามาชิมได้นะคะ
เลิกทำอยากหยุดมีไหม?
ที่บูธกะทิอร่อยดีอะไรนะคะ
มีๆ ๆ ๆ ก็คือเรื่องสุขภาพตัวเองเนี่ยแหละครับผม
อืม
สาคูนะคะวันนี้น้องตั้งชื่อว่าสาคูไข่กบกินแล้วจะร้องอบอบไหมคะกินแล้วจะร้องอบอบ
อ่าเรื่องสุขภาพตัวเอง เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่า จากที่แบบเราไม่ค่อยเคยเหนื่อย
นะคะวันนี้
เหนื่อย
จ้ะ
ใครที่สนใจนะคะก็แวะเข้ามาชิมได้นะคะไม่รู้ว่าด้านนอกเขา
มากเหนื่อยมาก อย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยแบบมีคิดบ้างแต่ว่า พอคิดไปคิดมามัน
ซื้อบัตรกันหรือยังจ๊ะน่าจะยังเนาะ
มันก็แบบ
โอเคเดี๋ยวน่าจะเกณฑ์คนออกไปอยู่ใช่ไหมคะเนาะ
เหนื่อย เหนื่อยแค่นี้ เราถ้าทนเราไม่ได้แล้วเราจะไปทำอะไร
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด
ผมก็เลยแบบไม่คิดเลย บอกเฮ้ย สู้ดีกว่า
เดินเข้ามาอี
แล้ว
จ้ะ
กรอบหนึ่งสามารถแวะเข้ามาชิมได้นะคะบูธกะทิอร่อยดีนะคะ
ที่ผมอ่าสู้ทุกวันนี้ก็คือสู้เพื่อลูกสาว
จะจัดเสิร์ฟอยู่นู่นเลยค่ะนะจนกว่า
แต่แต่หุ่น firm ขึ้นเยอะเด้อหุ่นดีเด้อ
ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเริ่มทำการ
ตู๋หลูน่ะหุ่นดีกว่าเก่าอยู่
ครับผม
แสดงเลยนะคะ
เออ
นะครับผม ที่อยู่ได้อยู่เพื่อลูกสาว
วันนี้ใครที่สนใจนะคะ
สู้เพื่อลูกสาว
ก็แวะเข้ามาชิมได้
เออเดี๋ยว หล่อเลยหล่อ
ใช่
แจกฟรีอยู่ชิม
เลย
ใช่เพราะว่าผมเคยให้คำสัตย์คำสัตย์ปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่า
แจกชิมอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะแวะเข้ามาชิมฟรีได้เลยนะคะ ส่วนข้างๆกันนะคะ
ผมจะปกป้องลูกสาว
ก็เป็นบูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะคะ
จนถึง
จ้ะ
เนาะมีมาขาย
ชีวิตของผมเลยครับผม
จ้ะ
ไหมคะ
เนี่ยแหละครับผม ก็เลย
ไม่ท้อ
ไม่มีวันนี้แจกอย่าง
ไม่ท้อ
สู้ต่อ
เดียว
สู้ต่อ
โอเค
อยู่
ครับผม
ค่ะนะวันนี้
ต่อ
อยู่
แจกอย่าง
ไม่
ต่อ
เดียวสองขวด
ไปไหน
ไม่ไปไหนครับจนกว่าบอสเขาจะไล่เนี่ยแหละครับผม
นะคะแจกทั้งคืนค่ะสองขวดพูดเล่นแจกเยอะใช่
สู้
ถูกครับผม
เปล่าเนาะโอเคแจกตลอดนะคะคุณแม่อยากดื่มเอ็มร้อยนะคะ
ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
อยาก
<chuckles>
ไม่หลับอยากไม่อยากนอนนะคะ ก็สามารถไปอุดหนุนได้ อยากพูดไหมคะ